หายไปเดือนกว่าๆเลยที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรไว้ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ว่าไม่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้า เอาจริงมันก็มีหลายเรื่องนะ หลายเหตุการณ์เหมือนกัน แต่ก็ขี้เกียจจะเล่าละเดี๋ยวมันยาวเกิน มันจะนอกเรื่องซะเปล่าๆยังไงซะ วันนี้ผมก็กลับมาแล้ว แล้วผมก็มีช่วงใหม่จะนำเสนอ นั่นก็คือช่วงรีบแชร์นะครับ คือมันจะต่างจากรีบรีวิว ไอช่วงรีบแชร์เนี่ย มันจะเปรียบเสมือนผมได้ไปเล่นเกมเกมหนึ่งมาแล้วมานั่งแชร์ประสบการณ์ มาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นยังไงซะมากกว่า feel เหมือนเราได้พูดคุยกับเพื่อนสนิท ที่บางทีก็อาจจะมีคำเป็นกันเองบ้างคำหยาบบ้างหลุดๆปนๆกันไปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย และเกมที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Dungeon of the Endless Dungeon of the Endless เป็นเกมอินดี้ที่เน้นการเล่นแบบ repetitive หรือการเล่นวนซ้ำ แม้ว่าจะเล่นจบไปแล้วก็ยังสามารถกลับมาเล่นใหม่ได้ ผ่านการเลือกเล่นฮีโร่คนใหม่ และฮีโร่แต่ละคนเนี่ยก็มีความสามารถแตกต่างกัน ซึ่งบอกตรงๆว่าการดู status ของเหล่าฮีโร่ที่น่าเลือกตัวละครเนี่ย มันแค่การเลือกตามความรู้สึกเท่านั้น คุณจะรู้จริงๆว่าฮีโร่ตัวที่คุณเลือกมานั้นมันทำอะไรได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ลองหยิบเขามาเล่นแล้วเท่านั้น และจะเห็นความสามารถจริงๆของฮีโร่นั้นหลังจากที่อัพเลเวลฮีโร่ไป บางคนเป็น engineer ที่สู้ได้ บางคนเป็นนักดาบที่วิ่งไวโคตร บางคนสู้ไม่เก่งเลยแต่ว่าเป็นนักล่าสมบัติ บางคนเป็น scientist ที่สู้ไม่เก่งแต่ให้แต้มวิจัยสูงมาก หรือบางคนเดินช้าอย่างกับแบกหิน แต่เลือดและพลังการโจมตีก็เยอะและรุนแรงมาก ชอบคนไหนถูกใจใครก็ไปเลือกกันเองแล้วกันนะ ลืมบอกไปว่าเราจะไม่มีฮีโร่ครบทุกตัวตั้งแต่เริ่ม ฮีโร่ต้องปลดล็อกเอาหลังจากที่นำเข้าทีมและอยู่รอดทั้งหมดสามชั้น นั่นแหละ คุณถึงจะได้ฮีโร่มาเลือกเล่นในหน้านี้ และนอกจากเลือกฮีโร่ได้แล้วก็ยังเลือกยานได้ด้วย พูดตรงๆก็คือมันคือการเปลี่ยนโหมดนั่นแหละสำหรับคนที่ทวินหาความท้าทายแบบเลือกยานนี้แล้วเลือดไม่ regen หลังจากจบ battle ยานนี้เลือกได้สี่คนตั้งแต่เริ่ม แต่ก็จะไม่เจอคนอื่นเลยระหว่างด่าน หรือยานนี้ที่ทุกคนสามารถวิจัยได้และให้แต้มวิจัยสูงมากด้วย แต่ทุกคนจะสู้ไม่เก่ง หรือว่าโดน debuff ด้านการต่อสู้ เป็นต้น และเกมนี้ก็เป็นเกมแนว roguelike roguelike ที่ไม่ว่าเราจะกด new game ใหม่สักกี่รอบ dungeon ก็จะไม่เหมือนกันสักรอบ ทำให้ได้เจอกับความสดใหม่ตลอดเวลา ในเกมนี้จะนับการเคลื่อนไหวทุกครั้งที่เราเปิดประตู คือถึงแม้ว่าเราจะเดินว่อนอยู่ใน dungeon เป็นนาทีนาที แต่ถ้ายังไม่เปิดประตูก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น แล้วการเปิดประตูเนี่ยมีผลอะไรกับเราบ้าง อย่างแรกเลย การเปิดประตูไปยังห้องใหม่นั้น เรามีโอกาสที่จะเจอศัตรูที่รออยู่ภายในห้องนั้นอยู่แล้ว หรือเจอชิ้นส่วนที่ไว้เก็บเป็นแต้ม หรือหีบสมบัติ หรือพ่อค้า หรืออาจจะไม่เจออะไรเลย แต่ให้คุณจำไว้ว่าทุกครั้งที่เปิดประตู จะเป็นการนับถอยหลังให้ศัตรูที่อยู่ในห้องมืดนั้น spawn ออกมา และแน่นอนนะครับว่าถ้าห้องไหนไม่มืดก็แปลว่าไม่มีศัตรูออกมา แต่พลังงานที่ใช้ในการเปิดไฟแต่ละห้องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเพียงพออยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งต่อมาที่เราทำได้คือสร้างป้อมเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูนั้นโถมเข้ามาจนผู้เล่นตายไปซะก่อน และถึงแม้ว่าศัตรูจะฝ่าป้อมของเรามาจนมาตีพลังงานแกนกลางได้แล้วก็จริง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเกมจะ over ในทันที เกมนั้นจะ over ก็ต่อเมื่อแกนกลางพลังงานของเรานั้นโดนโจมตีจนแต้มพลังงานเหลือศูนย์ แต่สิ่งที่มีผลมากกว่านั่นคือทุกๆสิบแต้มของพลังงานเท่ากับไฟฟ้าหนึ่งห้อง ถ้าเราปล่อยให้โดนโจมตีไปมากๆ จากไฟฟ้าที่เปิดสว่างไว้หลายๆห้องจำนวนห้องที่สว่างก็จะลดลง และจำนวนห้องที่ไม่มีไฟฟ้านั่นก็หมายถึงศัตรูสามารถเกิดได้มากกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่ห้องมืดแล้วศัตรูจะเยอะขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันหมายถึงศัตรูที่จะโหดขึ้นด้วย wave แรกๆก็อาจจะเจอลูกกระจอก สี่ห้า ตัวรอบหลังๆเราอาจจะได้เจอบอสหรือตัวถึกมากๆที่ไม่สนใจฮีโร่ของเราเลยแม้ว่ามันจะถูกโจมตี เพราะว่าเป้าหมายของศัตรูตอนนั้นก็คือแกนพลังงานอย่างเดียวเป็นต้น พูดถึงชั้นหรือฟลอร์ผมลืมอธิบายไปว่าเราจะ complete หนึ่งเกมได้ก็ต่อเมื่อเราบุกป่าฝ่า dungeon มาทั้งหมด สิบสอง ชั้น ซึ่งยิ่งอยู่ชั้นสูงๆศัตรูที่เจอก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ เรานั้นก็มีวิธีรับมือง่ายๆโดยการ up level hero กับตั้งป้อม และควรเปิดไฟให้สุดสักหนึ่งทางเพื่อให้ฮีโร่ของเรานั้นมาช่วยกันสู้สักทางจะดีที่สุด เลเวลของฮีโร่จะตันอยู่ที่ สิบห้า การอัพเลเวลนอกจากจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของฮีโร่แล้ว ยังปลด skill และความสามารถที่เป็น passive หรือมีเทคนิคในการใช้มากขึ้น เช่น Engineer ช่วงแรกๆอาจจะวิจัยเป็นอย่างเดียว แต่เมื่อมีเลเวลที่สูงขึ้น เขาก็จะสามารถซ่อมแซมป้อมที่ถูกโจมตีได้ หรือป้อมที่อยู่ในห้องเดียวกับ Engineer ก็จะมี defense เพิ่มขึ้น อะไรก็ว่าไป ฮีโร่แต่ละคนนะครับ เมื่อเลเวลสูงขึ้น การอยู่เป็นกลุ่มก็จะดีต่อกันซะมากกว่า เพราะว่าจะมี skill ที่ buff ให้กันในช่วงต่อสู้ แต่ก็จะมีฮีโร่บางตัวนะที่อยู่คนเดียวแล้วก็จะเก่งกว่าอยู่เป็นกลุ่ม คือถ้านำฮีโร่ตัวนั้นมาอยู่ในกลุ่มด้วย แทนที่จะได้รับ buff ก็กลับกลายเป็นได้รับ debuff แทนอ๋อแล้วก็ในตอนที่เปิดประตูไปยังห้องใหม่เนี่ย มีโอกาสที่จะได้เจอฮีโร่ที่สามารถนำเข้ามาเป็นพวกได้ด้วย ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะว่าเขาทำอะไรได้ พูดตรงๆก็คือคนเยอะไว้ก่อนก็ดีเนาะช่วงแรกๆอะ ในปาร์ตี้สามารถมีฮีโร่ทั้งหมด สี่ คน ถ้าหากอยากได้ฮีโร่คนใหม่เพิ่ม แต่ในปาร์ตี้มันเต็มแล้ว เราสามารถเตะคนออกจากตี้ได้เลย โดยการส่งเขากลับบ้าน ซึ่งถ้าคุณรู้ว่าฮีโร่ที่จะเข้าตี้นั้นทำอะไรได้ก็จะดียิ่งกว่า อย่างตัวผมเองที่จะชอบนำ Engineer มาด้วย เพราะช่วงแรกๆของเกมศัตรูมันยังไม่ยากเท่าไหร่ เราให้ตัวละครแค่ตัวเดียวไปรับมือก็ยังได้ แล้วปล่อยให้ Engineer วิจัยและสร้างแต้มให้กับเรา จนกว่าประตูจะเปิดครบทุกบานจะดีกว่า พอเปิดประตูครบทุกบานแล้วยังไงต่อ ก็คือทางที่เราจะพาไปชั้นต่อไปเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในห้องไหนสักห้องหนึ่งของชั้นนี้นะนั่นหมายความว่าเราควรสำรวจให้ครบทุกห้อง เพื่อดูทางที่เราจะแบกแกนพลังงานนี้ไปด้วย ซึ่งคนที่แบกเนี่ยจะถูกลด speed ลงครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นควรให้คนที่วิ่งเร็วที่สุดในทีมเป็นคนแบกจะดีที่สุด มาพูดถึงแต้มที่ได้จากการเปิดประตูกันบ้าง เกมนี้จะแบ่งแต้มเป็น สาม อย่าง คือแต้ม Industry ไว้สำหรับสร้างสิ่งก่อสร้างและป้อมต่างๆ แต้ม Science ไว้สำหรับอัปเกรดสิ่งก่อสร้างให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเจอหินแบบเนี้ย เหมือนหินขอพรอะไรประมาณนี้ละมั้ง จากประสบการณ์ที่เล่น อยากอัพอะไรก็อัพไปเถอะ มีแต่ดีกับดี ถ้าดีที่สุดก็คือบางครั้งอัพหนึ่งทีอาจจะเลื่อนไปสองขั้น จากหนึ่งที่ควรจะเป็นสองก็ไปสามเลย หรือจากสองที่ควรจะไปสามก็เป็นสี่เลย เป็นต้น มันอาจจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างอัพสองครั้งเพื่อไปเลเวลสามกับอัพครั้งเดียวเพื่อไปเลเวลสาม ยังไงอัพครั้งเดียวก็คุ้มกว่าแน่นอน แต้ม food ตรงตัวเลยมันคืออาหาร ไว้สำหรับฮิวเลือดให้กับฮีโร่ในระหว่างการต่อสู้ หรือว่าไว้อัพเลเวลฮีโร่ หรือเป็นค่าจ้างให้กับฮีโร่ที่เราเจอมาเป็นพวก หน้าที่ของแต้มก็มีแค่นี้แหละ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของคุณนั่นแหละว่าจะออกมาเป็นแบบไหน พวกเขาเหล่านั้นจะรอดหรือไม่ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปเล่นเอง